ยังจำคดีพระคึกฤทธิ์ได้ไหมครับ
พระคึกฤทธิ์อืม
พระคึกฤทธิ์พระคึกฤทธิ์มีสองประเด็นประเด็นเงินวัด
อืม ค่ะ
และก็ประเด็นสีกา
ค่ะ
สูตรสำเร็จเลย พระถ้าจะมีปัญหาพระถ้าจะมีปัญหา
<laughs> เงินเยอะไปหน่อย
หนีไม่พ้น เรื่องเงินกับเรื่องผู้หญิง
ถ้าเงินเยอะปุ๊บเรื่องผู้หญิงก็มาแต่ถ้าไม่มีเงินเรื่องผู้หญิงก็จะไม่มาไหม
พอมีผู้หญิงก็ไปพันกันเรื่องเงิน
เออ
สรุปก็คือไอ้ที่เราพูดมาทั้งหมดไม่ได้แปลว่าพระคึกฤทธิ์มีความผิดตามข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
ค่ะ
เพียงแค่บอกว่าโลกวัชชะ พระคึกฤทธิ์เจอโลกวัชชะสองเรื่องเรื่องเงินวัดและเรื่องสีกา
ค่ะ
เรื่องมันก็ไปถึงตำรวจ
อืมตอนนี้
เข้าใจว่าไปถึงมือบิ๊กเต่าใช่ไหม
ค่ะบิ๊กเต่า
ทีนี้มันก็มีประเด็นที่เป็นปัญหาข้อกฎหมายอยู่อย่างหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
มันมีเงินบางก้อนเนี่ย ไปที่ต่างประเทศ
อืม
จากเมืองไทยและถูกโยนไปที่ต่างประเทศถูกโยนไปที่เยอรมัน
เยอรมันอะไรใช่ไหม เยอรมันไงอืม
ครั้งแรกเงินจากประเทศไทย
เยอรมัน จะไป
ครั้งแรกเงินจากประเทศไทยโอนเข้าบัญชีสีกา
ค่ะ
ในประเทศไทย
ค่ะ
จากนั้น จากบัญชีสีกาในประเทศไทยถูกโอนต่อไปที่บัญชีมูลที่ที่เยอรมัน
ค่ะ
จากนั้นจากบัญชีมูลที่ที่เยอรมันก็ถูกโอนต่ออีกทีไปที่ บัญชีส่วนบุคคล
พระ
ที่เยอรมันก็คือบัญชีพระคึกฤทธิ์
ใช่ค่ะ
ปลายทางเริ่มมาจากไหนไม่รู้ แต่มันผ่านบัญชีสีกาในไทยผ่านบัญชีมูลที่ในเยอรมัน
อืม
และไปจอดป้ายกัน
แล้วก็เอาออกมูลนิธิไปที่พระ
ไปที่บัญชีของพระคึกฤทธิ์ที่เยอรมัน
อืม อืม
ก็มีคำถามกันเยอะ เพราะเหตุที่เส้นเงินมัน มันพาดผ่านข้ามประเทศ
ค่ะ
มันจึงเกิดประเด็นปัญหาว่าถ้าจะมีความผิด
ยังไงคะ
มันเป็นความผิดในราชอาณาจักรหรือนอกราชอาณาจักรหรือบางส่วนในและบางส่วนก็นอก
นอกราชอาณาจักร อ่าแต่ไม่มีนอกราชด้วยค่ะ
ดังนั้นเรื่องนี้ท่านอธิบดีท่านอธิบดีสำนักงานการสอบสวนของสำนักงานอัยการสูงสุดก็คือท่านวัชรินทร์
ต้องให้ใครทำ ค่ะ
ท่านวัชรินทร์ท่านก็ ท่านก็ ชงเรื่องไปที่อัยการสูงสุด
ค่ะ
เมื่อเมื่อมันคาบเกี่ยวจะเป็นคดีนอกราชไหม
ถ้านอกราชต้องไปอยู่ที่อัยการ
ต้องส่งไปที่อัยการสูงสุด
ใช่ไหมคะถ้าคดีนอกราช
วินิจฉัยว่า คดีนี้มันในหรือมันนอกหรือทั้งนอกทั้งในถ้ามันทั้งนอกทั้งในหมายถึงความผิดเกิดขึ้นทั้งนอกทั้งใน
ตั้งร่วม อืม
จะทำอย่างไร
อืม
จะจัดการอย่างไรถ้าถือเป็นความผิดนอกราชอาณาจักรหรือหรือมีบางส่วนเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร มันก็เป็นอำนาจสอบสวนของอัยการสูงสุด
อัยการ อัยการสูงสุดถ้าเป็นคดีนอกราช
อัยการสูงสุดจะมอบใครรับผิดชอบโดยโดยธรรมชาติและโดยวิธีปฏิบัตินะ
อืม
อัยการสูงสุดก็ให้ตำรวจเจ้าของเรื่องตั้งแต่แรกเป็นคนทำ
ค่ะ
แต่ก็จะส่ง อัยการเข้าไปร่วม
เข้าไปร่วมด้วย
ร่วมทำร่วมเป็นพนักงานสอบสวนด้วย
ในการสืบสวนใช่ค่ะในขั้นตอนกระบวนการ
และมักจะใช้สำนักงานการสอบสวนของวชของของอัยการวัชรินทร์นี่แหละ
อืมอัยการกุ๊กอืม
ประมาณนั้นถูกไหม
ใช่ค่ะ อืม
ก็อันนี้ก็ต้องรอ
รอดู
การวินิจฉัยสุดท้ายจากอัยการสูงสุดลงมาว่าคดีพระคึกฤทธิ์จะให้
นอกราชไหม
ถ้าไม่นับเป็นคดีนอกราชตำรวจก็ทำไปโดยลำพังบิ๊กเต่าก็ทำไปแต่ถ้าเป็นคดีนอกราชหรือคาบเกี่ยวกับนอกราช
อ่ะ ค่ะ ต้องส่งไปอัยการสูงสุดอืม
มีความน่าจะเป็น
ค่ะ
มีความน่าจะเป็นบิ๊กเต่าอาจจะได้ทำสำนวนร่วมกับอัยการวัชรินทร์
อีกครั้งอ่ะ
อีกครั้ง